สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน โอ้แม่บุญถินอยู่นี่ ไป อาณาจักร ช่างตั้มพอลลี่อะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชีกกอกนะคะ
มานี่นะคะ โอ
มาดูนะคะ
้ นี่นะคะ10 ล้อขนอะไรเนาะ
อาณาจักร ช่างตั้มพอลลี่นะ
เออ มา
ทำอะไรเนาะ
โอ้โห
ลูกข้าวเก่ง
มา อาจักร โอ้โห
ข้าวแก่ก็ขนเฟือง
โอ้โห ฟางเหรอ
ว้า
อัดฟาง
ว เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้นะ เฮ็ดหยังนี่นะ ส่งเฟืองบอกคะ
เออส่งเครื่อง นี่นะอาณาจักร
ลูก
ช่างตั้มที่นั่ง
เกลือเตะอย่างตายออก
<laughs> นี่นะคะ
ดูนะคะที่ก็อาณาจักรสายฟาดนะคะ
ตีใหญ่ฮะตีใหญ่ สายฟาด
ทั้งลูกทั้ง
<laughs>
ทำงานแบบขยันขันแข็งเลยโห
ธุรกิจครอบครัว <laughs> เออนี่นะคะ โอ้
โอ้จะได้เงินเขากัน
แม่นั่นละ
โอ้
เหงื่อแตกเหงื่อแตนคน
อัดฟาง นี่นะคะ นี่มีควายด้วย
อันนี้ก็ เราจำได้ไหม
ที่เราเคยมามัดเย็บ
ที่เราเคยมาลำอ้อมกองฟางอยู่ตรงนี้
<laughs> อะไรก็ลำไปหมดเลยนะพวกเรา
<laughs> ใช่เราลำแบบให้มันสามัคคีกันน่ะนะ สามัคคีกันอยู่ตรงนี้น่ะนี่
ผู้ใหญ่ใจดีก็ค่ะ
สวนยางใช่ผู้ แล้วก็จะมี FC ก็ FC มาแล้วก็ยูทูบเบอร์เราก็พวกก็แป๊กๆอยู่แล้วนี่เนาะ
ก็มาอยู่กันตรงนี้กันเนาะ โอ้โหนี่คือ
โอ้
สวนยาง อะไรนะรีสอร์ทของ
ของป่าแดง
ป่าแดงนะคะโอ
เมื่อ้ก่อนในอดีตวันนี้ในอดีตเมื่อก่อนในอดีต
เนาะหลายปีแล้วนะคะพี่ที่เราเคยมา เที่ยวอยู่แถวนี้เนาะ ก็เป็นอดีต โอ้
เมื่อก่อนก็จะเป็นเต็นท์ยูทูบเบอร์แล้วก็บ้านยูทูบเบอร์แถวนี้
โน่นนะคะ นี่ค่ะ บ้านหลังนี้ก็คือเป็นบ้านแมงทับพลูนะคะสิ
นั่นเป็นบ้านไม้ไผ่เนาะ
นี่แมงทับพลูนะคะที่ป้าที่บ้าน
ที่ ขนมาบ้านเราคันนี้มาจากหลังนี้มา
เคยมา นั่งไลฟ์สดอยู่หน้าบ้านนะคะสิ
เหตุการณ์ว่าเหตุยัง
เป็นบ้านแมงทับพลูนะคะ นี่นะคะ
โอ้นี่ เขาจะได้ขายต้นมันแล้วนี่ต้นใหญ่จังเลยต้นใหญ่
นี่ โอ้ เหรอเอาต้นใหญ่มันจะกินไม่ได้เหรอย่า
มันหมดอายุแล้วก็กินไม่ได้ยังไงเขามีสามกระโปะแล้วนะนี่
อืม
มีหนึ่งมีสองมีสามต้นใหญ่มันก็จะได้เยอะ
อืม
คืนละโถเลยนี่
อืม ย่าอยากถามหน่อย
จะมาสามโถ
ตรงนี้ลุงเคยมากรีดไหม
กรีด
ไปรับจ้างกรีดใช่ไหม
ตรงนี้แหละแล้วก็เขาก็อยู่ตรงนี้แหละในบ้าน
อ๋อ บ้านหลังนี้ใช่ไหม
บ้านหลังนี้แหละที่เขาออกมาอยู่ลุงมาอยู่
อืม
แล้วก็กรีดยางสวนนี้แหละ
อืม อืม
อันนี้เป็นสวนยางในอดีตของลุงช่างเคยกรีดรับจ้าง
อืม
เขาก็กรีดนี่แหละ
สวนยางนี่คือกระท่อมป่าแดงนะคะสิ
ช่างก็จะมาอยู่ที่บ้านนี่แหละนี่
นี่กระท่อมป่าแดงยังอยู่นะคะสิ
ยังมี ยังมีอันนี้อยู่ก็จะเป็น
นี่นะคะ
รามันนี่แหละที่เขา
นี่สมัยก่อนที่เรา
ย้ายมาอยู่นะ
จะย้ายองค์ปู่เนาะเราก็มามัดฟางตรงนี้แหละ
มัดฟางตรงนี้ที่เราจะไปมัดแล้วก็เอาไป
ใช่ เออ
ล้อมวงปลูกกับ
ใช่ นี่เราก็มานั่งมัดกันอยู่ตรงนี้นะคะสิ
นั่ง มัดตรงนี้
อืม
จำได้นะที่เราโอ้นี่สามกระโปะพี่น้องเลย
อืม แล้วเราก็รำกันอยู่ตรงนี้
ยัง
โอ้โหนี่นะคะสวนยาง
เมื่อก่อนเราก็จะมา คุยกันเข้ามาในสวนยาง
สวนยางในตำนานนะคะจีไป เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะจี
คน อยู่แล้วก็เยอะ
โอ้
มูลสัตว์เยอะของช่างตั้ม
อืม
ตรงนี้ก็เป็น บ้านในอดีตไปแล้วนะคะคือมันก็พังผุพังเนาะตามกาลเวลา
อ่า อืม
ก็นั่นก็จะไปเป็นบ้านแมงทับพลู
แต่นี่คือบ้านแมงทับพลู อืม
นะคะแล้วก็มีบ้านหลายๆเนาะ
อืม
บ้านลุงพันธุ์บ้านอ้าวก็บ้านอะไรนะบ่าวต้นด้วยไง
อืม ตรงนี้กระท่อมเคยอยู่นะตรงนี้
กระท่อมบ่าวต้นไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
ตรงไหนตรงนี้แหละมั้ง
นี่ไงกระท่อมบ่าวต้น
แถวๆนี้แหละ
เออนี่แหละนี่แหละ
อืม
หลังนี่แหละกระท่อมบ่าวต้น
อืม นี่นะคะก็ฝั่งโน้นก็
แล้วก็ลุงพันธุ์แล้วก็มีใครอีกในอยู่ในตรงนี้
ลุงพันธุ์ก็อยู่ตรงนี้หรืออันนี้นี่ใช่ไหม
ใช่หลังใหญ่แล้วของลุงพันธุ์
นี่ใช่ไหม
ใช่ของลุงพันธุ์
โอ้
แล้วก็จำได้ว่าของบ่าวต้นของแม่ทัพโพของใครอีกหลายๆท่านเนาะที่มาอยู่ตรงนี้
อืม อืม ใช่ที่เคยมาอยู่ตรงนี้เนาะ
หลายๆช่อง
แล้วก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ตรงไหนย่า
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่นู่นอยู่ฝั่งนู่น
โอ้อยู่หลังบ้านลุงเหรอ อืม
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็อยู่นู่นใกล้นู่น
อืม
ใกล้ลิงหัวบุญ
อืมนี่ค่ะ โอ้
เราไปสอบถามคนเจ้าถิ่น
ไป
เจ้าถิ่นไม่ใช่ใครนะป่าแดง
<chuckles>
เจ้าถิ่น
เป็นคนไปคนสุดท้าย ยังอยู่
ยังไม่ไปเลย
ยังอยู่
ไปหมดเลยยังไม่ไปเลยป่าแดง
อืมป้าแดงเขาเป็นคนที่ไหนย่า
คน เขาอยู่กรุงเทพใช่ไหมป่าแดงเขาไม่อยู่นู่น
เหรอ อ๋อ ไป นี่นะคะ สวนยางในตำนานนะคะที่เราเคย อยู่กันนะอยู่แถวนี้เนาะ อืม
ไอ้ผีบ้า
โอ้เขาก็เรียกผีบ้าเลย
อืม
เออเพราะว่าชาวบ้านเขาไม่รู้ว่าเขาจะเรียกว่าไงดีเนาะ
อืม
เอาแล้วก็คุย แต่ก็คุยรู้เรื่องอยู่เขาเคยคุยกับชาวบ้านไหมเคยคุยไหม
อืม อืม
เคย
อ่ะย่าถาม
ว่ายังไง
แล้วเขาไม่ได้ขออะไร
คนสุดท้ายยังไม่ได้ไปไหน
เมื่อกี้นี้ไปแอบถ่ายกระท่อม
ยังจะไปไหน ฮะ
มาแล้ว
แอบถ่ายเลยเหรอ
ไปแอบไปกระถ่ายกระท่อมใช่ไปแอบ
แอบถ่ายเลย
โอ้โหระวังนะงูเงินอ่ะ
ถ่าย
สอง
แถว
ไม่กลัว
สาวไป
นั้นอ่ะ
หรอก
แอบถ่ายกระท่อมมา
เป็นยังไงอยู่
ฮะ
เป็นยังไงอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวก็สบายสิมันไม่มีอะไรเลย
อืม
ไม่มีดราม่าด้วยนะเพราะอยู่คนเดียวไง
อ๋อไม่มีคู่แข่งเลยใช่ไหม
แอบดูอยู่นะแอบดูแดงไลฟ์
เหรอ
แอบดูไลฟ์สดอยู่
ทุกทีเลยนั่งอยู่อะ
เหรอ
ดูอยู่เหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่ดูแต่ไม่ได้คอมเมนต์
แต่เมื่อคืน
สวมาไม่รู้
มา
มันฉุกละหุกนะเมื่อคืนเนี้ย
มาตอนไหน
เหรอ
เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
เออ
ป้าไทยบ้านก็
ก็มี คนที่เป็นอาจจะเป็นร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมาไง
อ๋อเหรอ
เออ
มาเดินถือถุงปุ๋ยอยู่
อ๋อเหรอ
หน้าบ้านน่ะห
ใช่บ้าน
<laughs>
มามันเห่า
มาตั้งแต่บ้านเรานั่นแหละเราก็
ใช่
เออ
อ๋อเหรอ
เห็นอยู่แต่ก็ไม่ได้มีพิรุธไม่ได้ขออะไรกินก็เลย
ไม่ได้ขอแต่ว่าเขามาเห่
บ่ แม่บุญทินก็เห็นเนาะ
เห็น
าอยู่ตรงหน้าบ้าน
มาจากบ้านแม่มณฑินเลยเหรอ
อ๋อ
ใช่
เออ
มา
เดินจากทางโน้นลงมาเลยเหรอ
น่า
เขาจะมาเรื่อยๆใช่บ่
เขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็มีไม้แค่อันเดียวเนาะกับถุงปุ๋ย
ใช่ มีถุงปุ๋ยมี
อ๋
แต่บ้าน
เออ
ไม้
อ
เรานะเขาบอกว่าแบบนี้แหละเขาเดินประจำทุกปี
โอ้เขาเดินแสวงบุญหรือเปล่า
อ๋อ
เออใช่คือนักข่าวเคยวิ่งตามใช่ไหมใช่คน
ฮะ
ใช่เคย
เดียวกันไหม
ลุงนั้นเหรอ
ใช่ไหม
ใช่คงไม่ใช่
ไม่ใช่
คนเดียว
คนนี้หรอกไม่ใช่
ไม่ใช่
เหรอ
เออไม่ใช่
ที่นักข่าววิ่งตาม
ที่ว่าคนนักข่าววิ่งตามแล้ววิ่งหนี
ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่คนนี้
อันนี้น่ะตัวผอมๆตัวยาวๆหน่อยเนาะ
ไม่ใช่
เออ
คนละคน
คนละคนอ๋
คนละคน
เออ
มันเป็นตำนานไปแล้วคนนั้นอ่ะ
อเป็นตำนานไปแล้ว
เออ
อืมเป็นตำนาน
เขาบอกว่าไปนอนเฝ้ารากมะม่วงอะไรไง
<laughs>
เออเขาสงสัยอยู่
ใช่
เออ
ใช่
นี่
เจอนะคะ
แต่ว่า
ชี้ป้า
อืม
เมื่อคืนเนี้ยผมก็สงสัยอ่ะเพราะเขาบอกว่ามาจากบ้านมะนาวแต่
ท้ายบ้านนะคะป้าแดง
เหรอ
อืม
บ้านมะนาวนี่เดินมานี่ไกลเหมือนกันนะ
เหรอ
อืม
เออไกลแต่ว่าเมื่อวานก่อนก็เห็นอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ไกล
เห็นอยู่ที่กกกเออ
โอ้ แสดงว่าเขาเดินมาหลายวันแล้วล่ะ
อืมแต่เราไม่
อืม
ได้เห็นเขาเนาะ
ค่ะคือคนนี้นะ
มันไม่ได้เห็นเขาก็เดินเพิ่งผ่านเมื่อคืนแต่ว่า
อืม
คนนี้นะที่เป็นคนสุดท้ายที่ยังไม่ออกจากกกอกนะคะ
แต่เมื่อวานน่ะ ไม่ออกเนาะจะออกไป
ยัง
ขนาดย่า
ทำไมเนาะพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
ขนาดย่าเป็นคนกกอกก็ยังออกไปเลย
ออกไปแล้วเหรอโอ้โห
อืม
ออกไปแล้วนะคะถ้าย่าเป็น
นี่พูด
อืม
แบบ
คนกกอกยังออกไปแล้วนะคะคน
เหรอ
อืม
นี้ยังไม่ออกเลยนะคะนี่
โอ้โห
อืม
ยังอยู่กกอกอยู่เหมือน
ออกไป
อืม
เดิม
ทำไมเนาะ
อันพูดง่ายเราผูกพันไง
อ๋อ
ผูกพันไง เพราะเราอยู่ที่นี่เราคิดว่าเราจะไปไหนได้ใช่ไหมล่ะอยู่ที่นี่
ผูกพันแล้วใช่ไหม
เพราะว่าคนที่บอกว่าให้อยู่เป็นเพื่อนกันน่ะเขาหนีไปหมดแล้ว
อ๋อใช่ใช่
ไม่รู้ยังไงนะให้อยู่เป็นเพื่อนเมื่ออยู่เป็นเพื่อนก่อนนะจะเพิ่งหนีนะ
เออ
อ่า
ไปหมดแล้ว
ไปหมด
ไปแล้ว
พวกนั้นอ่ะ
แล้ว
ไม่เหลือ
ปลาซอก็ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
เออ
เนี่ยน่ะสุดท้ายป้าซอนี่แหละให้อยู่เป็นเพื่อนนะ
<laughs>
ไม่ให้ป๋าแดงไปจำปาดง
ไม่แล้วใครนะ
เออ ฮะ
ยายเขียวสิเขาบอกให้อยู่เป็นเพื่อน
ยายเขียวเหรอ
เออ
พอวันรุ่งขึ้นเขาขนของกลับเลย
อ๋อ อ๋
เอ
ขนาด
ขน
อ
อ
บ้านเลยรื้อบ้านกลับเลย
สร้างบ้านยังไม่เสร็จเนาะ
บ้านเขากำลังสร้างดีๆสร้างดีด้วยนะ
ยังสร้างก็ยังไปก่อน
เหรอ
เออ
เขาบอกว่าอย่าเพิ่งหนีกันนะเขาบอกงั้นอยู่เป็นเพื่อน
เขาเพิ่งมา
เออ
ก่อน
สิเพิ่งมาแล้วก็
อ๋อ
พอรุ่งเช้า
ไปก่อน
เออ
ไปแล้วสั่งให้ไอ้ช่างมาซื้อถอนไปแล้ว
เอออืม
โอ้โหเขาไปแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะค
อืม อาค่ะ
โอ้โหดูก็แล้ว
ะ
คลิปนี้ก็ประมาณ
กัน
สวัสดีค่ะ
นี้เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ
เราก็เดินเพื่อน
อื มป่ายาง
เราก็ไม่รู้ว่า
นี่นะคะสวัสดีค่ะ
นะ